สวัสดีจ้าสาว คลิปนี้สาวสิพาทุกคนมาชมบรรยากาศการปลูกข้าวโพดจ้า ช่วงนี้สาวก็บ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิป ก็สิมีแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแนวนี้ล่ะจ้า นี่ก็คือวิธีการปลูกข้าวโพดที่ใช้เครื่องหยอดเมล็ดข้าวโพด 2-3 ปีที่ผ่านมา จะใช้แรงคนงานมาหยอดเมล็ดข้าวโพด แล้วก็เอาดินกลบถมเมล็ดข้าวโพด ถมไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เม็ดข้าวโพดก็สิงอกแตกออกมาเป็นยอดจ้า ปีนี้เพิ่นพากันทันสมัย พากันซื้อเครื่องหยอดข้าวโพด มาปลูกข้าวโพด ก็บ่ต้องใช้แรงงานคนหลาย ใช้เครื่องยู้ไปนำร่องแบบนี้ แล้วก็เอาดินกลบนำก้น นี่ก็คือที่มาของท่าเต้นการเอาดินกลบเมล็ดข้าวโพดของสาวจ้า บางคนก็งงว่ามันแม่นอยู่บ่ เขาเฮ็ดแบบนี้อยู่บ่ เขาเฮ็ดแบบนี้อีหลีจ้า เพียงแค่สาวใส่สเต็ปลงไปนำแค่นั้นล่ะจ้า โอ้ย เห็นว่ามีเครื่องปลูกข้าวโพดก็เมื่อยแหน่อยู่เด้ ใช้แฮงยู้อยู่ ไสน้อเจ้าของสวน ไปหาน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ มาแก้เมื่อยแหน่เด้อจ้า ยู้ได้สามคู นั่งเซามีแฮงจนฮอดเที่ยง นี่ล่ะคือนิสัยของเฮา <laughs> ท่งนี้แล้วก็สิไปเลาะซอยท่งอื่นต่อ พอได้กินน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ ซั้นดอกหวา